ITTAG เป็นกลุ่มกิจกรรมคอมพิวเตอร์ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต มีฐานบัญชาการใหญ่อยู่ที่ เอ็น โอ ซี ซี แปด หรือหน้าหอพักเอเชียนเกมโซน สี่ อาคาร แปด นั่นเอง แต่น้องๆ อาจจะไม่รู้จนกว่าจะมาเป็น staff ที่นี่ว่า ITTAG ไม่ใช่แค่กลุ่มกิจกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ ภายในกลุ่มยังมีฝ่ายต่างๆ และกิจกรรมอีกมากมายสำหรับน้องที่สนใจในหลายๆด้าน วงเล็บไม่อยากจะคุยว่ากลุ่มกิจกรรมคอมก็มีเล่นหมากล้อมด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที เอ ส่วนนี้เป็นส่วนที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ เพียงแค่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์พื้นฐานและเก็บรองเท้าได้ อะล้อเล่นค่ะ ความจริงต้องเป็นความสามารถจัดการผู้คนมากหน้าหลายตาที่จะมาใช้เครื่องคอมต่างหาก ในเวลาที่น้องเลือกจะประจำอยู่ อาจจะชั่วโมง สองชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็ได้รับเงินไปกินหนมแล้วนะคะ Comtech ฝ่ายนี้ต้องมีความรู้เกี่ยวกับคอมมากขึ้นอีกนิด ก็คือซ่อมคอมนั่นเองนะคะ ซ่อมหมดทั้งอุปกรณ์และโปรแกรม แต่ไม่รวมหัวใจผู้ใช้นะคะ อันนี้ต้องหาคนมารักษากันเอาเอง เงาอีอี แต่ถ้ายังซ่อมไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่อยากรู้ก็พอ เดี๋ยวพี่ๆสอนให้ ถ้าไม่มีคอมเจ๊งให้ซ่อม เดี๋ยวพี่พังคอมในห้องกิจกรรมให้น้องซ่อมเองค่ะ อบรมต่างๆ อันนี้จะเป็นอีเวนต์ตลอดปีเลยนะคะ เช่นอบรม Photoshop หลักสูตรการแต่งหน้าคนหล่อให้ไม่หล่อ อันนี้พี่ถนัดค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ หรือว่าจะเป็นอบรมซ่อมและประกอบคอมกับพี่ๆจากบริษัทดีคอม ถ้ากลุ่มเราจัดอบรมก็ขอเชิญน้องๆมาร่วมด้วยนะคะ ไอ ที Self ถ้าน้องๆอยากได้คนปรึกษาปัญหาคอม ชีวิตรัก จะอกหัก รักคุด เลยไปรักตุ๊ด แต่ตุ๊ดเมิน ก็เชิญเถอะนะคะ การเรียนการเรียนเกรดก็ได้ แต่การเงินไม่เกี่ยวนะคะ จะมาปริ้นงาน สแกนรูป เขียนซีดี หรือจะหาหนังสือคอมอ่านก็มาที่นี่ได้เลย ที่เดียวกับที่ทำการใหญ่ของเรานะคะ ณ เอ็น โอ ซี ซี แปด นั่นเอง เมาส์ ไม่ได้ทำเมาส์ที่ใช้กับคอมนะคะ แต่ทำจุลสารของกลุ่มต่างหาก จุลสารเล่มเล็กๆนี้ละค่ะ ที่ต้องการพวกนักเขียนมากมาย ถ้าใครสนใจจะเขียนเรื่องอะไร ลองคุยกับท่านบก.ดูนะคะ แต่พี่คิดว่าถ้าเป็นเรื่องดีๆ น้องได้เขียนลงจุลสารแน่นอนค่ะ ไอ ที Camp สุดยอดอีเวนต์ประจำปีเลยนะคะ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี โดยจะเป็นค่ายสอนที่เน้นหนักด้านคอมให้กับน้องๆในต่างจังหวัดในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งจะจัดกันราวๆหลังปีใหม่นะคะ โปรดติดตามข่าวสารไว้ให้ดี ฮูฮูฮู นอกจากนี้ยังมีฝ่ายที่คอยอยู่เบื้องหลังทุกงานแต่สำคัญมากๆ เช่น ฝ่ายศิลป์ เป็นฝ่ายที่ต้องการน้องที่มีไอเดียบรรเจิดสุดๆ โดยออกแบบงานสารพัดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคัทเอาท์ แผ่นกระดาษประชาสัมพันธ์ จัดหน้ากระดาษ ตัดต่อวิดีโอและเสียง ออกแบบเว็บ สรุปคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับศิลป์และน้อง ถ้าน้องมีความสามารถหรือสนใจอยากทำ มาคุยกับพี่ๆได้ทุกเวลาที่ เอ็น โอ ซี เปิด ถ้าพี่สอนได้พี่ก็จะสอนนะคะ แต่ถ้าน้องทำได้ก็สอนพี่ด้วยนะ <laughs> ฝ่าย PR หรือประชาสัมพันธ์ ฝ่ายนี้ต้องการคนเยอะสุดๆในทุกๆอีเวนท์ที่จัดขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์งานที่จะจัด รูปแบบประชาสัมพันธ์ก็แล้วแต่คณะทำงาน ซึ่งอาจจะเป็นน้องเองมาคิด เช่น ไปป่าวประกาศกลางตลาดนัด เอาแผ่นประชาสัมพันธ์ฉายในห้องเรียนใหญ่ก็ได้ ถ้าน้องกล้าทำพี่ก็จัดให้ แต่ถ้าน้องไม่กล้าก็ขำๆนะคะ แฮ่ๆพี่ชักเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีเท่านี้นะคะ ที่เหลือน้องต้องมาพิสูจน์กันเอาเอง น้องๆอาจจะได้ศึกษามวยปล้ำ วิธีทำอาหาร ยิงปืน เอาตัวรอดในสนามรบ จากกลุ่มกิจกรรมของเรานะคะ เอาเป็นว่าถ้าน้องอยากได้ประสบการณ์ที่จะหาจากไหนไม่ได้แล้ว หรือไม่อยากใช้เวลาในมหาวิทยาลัยอย่างเสียเปล่า ก็ร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆทำกิจกรรมที่น้องสนใจ แต่พี่แนะนำกลุ่มกิจกรรม ITTAG อย่างสุดใจเลย เพราะพี่อยู่กลุ่มนี้นี่นา <laughs> มาเป็นสตาฟหรือผู้ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ